นมปังมานะครับ
โอ้มะกอกสุกแล้ว
นะ
มะกอกสุกแล้ว
ให้ปลาอ้าวแล้วโยนนี่โยนโยนเสร็จแล้วก็เรียกครับ กำลังท่องคาถาเรียกปลาอยู่ นะครับนี่ เป็นไง เรียกด้วยสิเรียกปลาด้วยสิ
เตาเตาเตา
อ้าวเรียกเต่า นะ ตัวใหญ่ครับให้ไปไว้ก่อน นี่มากินกันใหญ่แล้วครับอ้าว อิ่มอร่อยแต่เช้าครับ American breakfast <laughs> เอาละครับ จะนานไม่นานก็ดูจากท่าให้นี่นะครับ มีโยนมาข้างหลังด้วยนะครับ เพราะมีคุณพิราบนะครับ มาร่วมแจมนะครับอ้าวคุณคุณกาก็มา คุณกาก็มาครับ อ้าวกินด้วยกันครับ เพื่อนร่วมโลกสัตว์ร่วมรุ่น อ่าใช้มนครับ ใช้แต่ขนมปัง นะ ก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ไปยังสรรพสัตว์ นะครับเป็นการออกกำลังกาย บวกกับการทำบุญ นะครับ ให้กับ สัตว์ที่อยู่ในพุทธมณฑลไปด้วย ได้บุญนะครับ ได้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยได้บุญด้วย อ้าว มามามา ปลาอุ้ยปลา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 เผือกมาแล้วเผือกอ่ะเอ้า ตัวเล็กเบียดกับเขาไม่ได้
ข้างหลังก็มีนกมาแอบลุมอยู่นะคะ ชิ้นเล็กๆให้นกอ่ะ
ชิ้นเล็กๆเหรอ ได้เลย
ชิ้นเล็กยังกินไม่ค่อยได้เลย
เอา อุ้ยอีเพียนอีเพียน
เอา
นะ อีตะเพียนอีตะเพียนครับผมนั่นโอ้ยอีตะเพียนมันคล่องไงนั่นดูนะอีตะเพียนนั่น
ถุงเดียวไม่พอนะ
เอ้ยบุกมาถึงเราแล้ว
วันนี้อากาศดูสดชื่นนะคะไม่มีแดดเลยมีแต่เมฆฝน
มีแต่เมฆฝน
ครึ้ม
อุ้ยน้ำกระเด็นมา
เดินไปก็ ว่าจะรอดกันไหมแต่ก็รอดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตีแบดอีกสักหน่อยนึง ตอนนี้เป็นกิจกรรมพัก ให้อาหารปลา อ้าวบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
วัดผลหรืออะไรอ่ะ
อ้าว เป็นจุดที่เคยสัญญากันไว้ แต่ว่า
ไม่ตอบรับ
ไม่ตอบรับเลย นะ
เดี๋ยวก็จะไป หาปลาตะเพียนแล้ว มาเต็มเลย
บินมาขอครับ
เออ
ก็เลยต้องโยนให้ก่อนที่จะถึงรถครับ นะ
โอ้ยดูบินมาใหญ่เลย
บินกัน เกาะกันเต็มต้นไม้เลยครับ เอาตัวนี้กล้าครับ ชึบแม่มาโฉบลงตรงใกล้ๆต้นไม้เลยเอาไม้ตัวละ นะครับพึบนาน โอ้พอมีตัวกล้าลงก็มากันเป็นแถวเลยครับ นะ นะนกกาครับ นะ เอาละครับไปก่อนนะ คุณคุณกานะครับ นะ เดินไปก็ให้ไป ที่ไม่กว้างเท่าไหร่ครับแต่เดินเก่ง เดินเก่งตกเก่ง เอาระวังให้ฝั่งนู้นบ้าง มารีบมาเดินดีๆตรงๆที่
ตะเพียนปากเล็กไงชิ้นเล็กๆ
ก่อนกลับขึ้นรถครับ เหมาถุงครับ